ไหน เคยได้ยิน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในออฟฟิศแล้ว
อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่
เข้าไปในออฟฟิศกันเลย
เขาว่าสายตา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ออฟฟิศ เป็นคนที่มาสมัครงานตอนหมายเลข32ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อันนี้เลยสลิงเธอเซ็นเอง ทำไมฉันต้องเซ็นเองด้วยอ่ะ ก็เธอต้องเซ็นเองนี่นะ ข้อสอบเหรอ มันไม่ใช่ข้อสอบนะ นี่เซ็นก่อนปั๊บบา ดึดดึด สวัสดีค่ะคุณผี
ถามคำตอบคำทุกๆครั้งที่ฉันนั้นอยู่กับเธอฉันพูดไม่ออก
ฮะ คุณผี ผี
ยิ่งเธอเข้ามาอยู่ใกล้ๆหัวใจฉันเต้นตลอดก็เหมือนว่าเธอนะ
คุณผีเหรอคะโอ้ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ เรียกผิดค่ะ อ๋อ
คิดอะไร
อะไรแปลกๆแล้วนะ ฉันเขียนเสร็จแล้ว
เขาพูดมา
โอเคค่ะ นี่คือใบกฎนะ ต้องทำตามกฎ กฎอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะติน่า ไปกันเลย ไปเลยไปเลย เราต้องจัดของ อ้าว ทำไมแซนด์วิชตรงนี้หาย เดี๋ยวฉันไปหาเอง อยู่ไหนนะเจ้าแซนด์วิชดื้อ อ้าว นี่ไง แซนด์วิชตัวแสบ อ้าว หาย อ้าว อยู่นี่ อ้าว แซนด์วิชใคร แซนด์วิชหนูค่ะ หนูไปใส่ในตู้เย็นก่อนวิ่งไปเลยเว้ย เฮ้ย ในนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ เขาบอกว่าให้จัดเลไว้ตรงนี้ ช็อกโกแลตไว้ตรงนี้ แล้วใครมารื้อให้ทำเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ วางไปกดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเค เอ้ย ลืมปิด เอาปิดอะไรคะ ดูสิข่าววันนี้เขาบอกว่า มันนั้นอ่ะอาจจะมีพายุฝน พายุฝนก็ตก ไม่กินโกโก้ อร่อย อยากรู้สุดๆเลยว่ากฎนั้นคือกฎอะไร กฎให้เราไปสวนสนุกเหรอ มันไม่น่าใช่นะเนี่ย ฝากดู EP หน้าด้วยนะจ๊ะ